ครับวันนี้ผมจากฉลาดจากช่องฉลาดวันนี้ by เพชรจ้าครับ
พยายามตะโกนพูดคุยผ่านไมโครโฟนผ่านโทรโข่ง
วันนี้ผมจะมารีวิวของอีกอย่างหนึ่งนะครับ นั่นก็คือ
ทั้งร้องเพลงให้ฟัง
นี่นะครับ Drone ยี่ห้อไซมานะครับ
ใส่ คนในครอบครัวมาเกลี้ยกล่อมลูกชายมายังไม่ยอมออกมามอบตัวเลยนะคะ
นี่ครับ มาพร้อมกับรีโมทนะครับ
ไปว่าสุดท้ายกว่าจะยอมออกมามอบตัวเนี่ยก็คือต้องให้ลูกสาว
นี่ อันนี้ผมซื้อมานานแล้วนะครับ สังเกตได้ว่ามีฝุ่นเกาะเต็มเลย
กล่อมถึงจะยอม
ผมซื้อมานานแล้วนะครับ ได้มาตั้งแต่ป สาม นะครับ
กลับไปดูช่วง
เป็น Drone เนี่ยครับซื้อมาตอนป สาม นะครับมันไปแมงมุมเกาะแล้วนะครับ
ปู่เทียบ
เนี่ยครับมันยังมีแบตนะครับ นี่
ดูเลยค่ะ
มีแบตเตอรี่ครับ เป็นฝีมือผมเองแหละผมเอาไปชาร์จ วิธีเอาแบตเตอรี่นะครับ เปิดตรงนี้ นี่ครับ แล้วก็ถอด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 นี่ แบตเตอรี่อันกระจิตริดน่ารักนะครับ อันเล็กมากเลย พอๆกับฟะ <coughs> มันเล็กกว่าแบตเตอรี่โทรศัพท์เล็กกว่าแบตเตอรี่ iPhone นะครับ แต่ก็เจ๋งดีนะ มันจุไฟได้เยอะกว่าอีก เออ ก็ไม่ใช่นะครับ เพราะว่าที่มันจุไฟเยอะกว่านะครับ ก็เพราะมันต้องใช้ในการบินที่ระยะไกลและยาวนานนะครับ วิธีใส่ก็ เดี๋ยวติดตูดโดน นี่ครับตรงนี้ครับ เสียบได้แล้ว เสียบ ใส่แบบนี้ครับ นี่คือวิธีใส่
นะคะที่ตะโกน
เดี๋ยวผมเอาสายมาให้ดูนะครับ
อยากได้อะไรไหมเอาน้ำไหม
รอแป๊บนึงนะครับ
เสียงของเจ้าหน้าที่นะคะคือเจ้าหน้าที่ก็พยายามที่จะเจรจาเกลี้ยกล่อม เสียงที่สองที่บอกว่าพ่อพ่อเอาอะไรไหมตอบผมหน่อยก็คือเสียงของลูกชายคนเล็ก ชื่อว่านายประทีปชุ่มโชตินะคะ ลูกชายคนเล็ก
นี่ครับสาย
พยายามที่จะเกลี้ยกล่อม
เดี๋ยวรอแป๊บนึง
เนี่ยค่ะตามที่ได้ยินเสียงเลย
ไปตามไม่ทัน
แต่ว่าปู่เทียบก็คือคุณพ่อของนายประทีปอะค่ะไม่ไว้ใจใครเลยนะคุณผู้ชมไล่ลูกชายคนเล็กไล่ตำรวจให้กลับไป
เดี๋ยวเลยนะครับ
แล้วก็ขอให้ก่อไฟให้หน่อย
เดี๋ยวผมเอาได้ที่มันพันมาหลายปีออกก่อน
จะได้ทำกับข้าวกิน ลูกชายบอกเลยว่าได้ยินเสียงพ่อตอบกลับมาแบบนี้เนี่ยนะ น้ำตาซึมเลยนะคะ เป็นห่วงอายุแปดสิบเจ็ดแล้วปู่เทียบที่อยู่ในบ้าน แล้วก็เป็นโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรงด้วยนะคะอายุเยอะมีโรคประจำตัว พลตำรวจตรีธีรพงศ์สุขไพบูลย์ผู้กำกับการตำรวจภูธรจังหวัดนครสวรรค์ก็เดินทางมาประเมินสถานการณ์วางแผนกัน เตรียมจะบุกเข้าไปในบ้านเมื่อสักครู่นี้ภาพเช้ามืดแล้วก็ค่อยๆสว่างขึ้นสว่างขึ้นตามภาพนี้ชุดสืบสวนของจังหวัดนครสวรรค์ตำรวจสภ.ท่าตะโกหน่วย อี โอ ดี ฝ่ายปกครองมากันหมดเลยนะคะกระจายกำลังปิดล้อมพยายามจะเกลี้ยกล่อมก่อน ก็ให้นายประทีปลูกชายไปคุยอีกรอบหนึ่งแต่ปู่เทียบก็คือเหมือนกับต่อว่าลูกชายเนี่ย บอกลูกชายเนรคุณหรือยังไงให้ตำรวจมาพังบ้านพ่อหรือยังไง เปิดหน้าต่าง ออกมาดูนะคะ เปิดหน้าต่างออกมาแต่ขอให้ต่อไฟฟ้าให้หน่อยเขาเกลี้ยกล่อมกันอยู่อ่ะ เนี่ยเปิดหน้าต่างออกมาแบบเนี้ย แต่คุณผู้ชมเห็นไหมคะมีควัน มีควัน ตำรวจใช้
นี่สายชาร์จมันนะครับ
ก่อนแล้วตัด
นี่ครับคือ
ใช้แก๊สน้ำตาใช้ระเบิดควัน
นี่คือหัว
อยู่ตรงนี้ค่ะ
นี่คือหัวหัวชาร์จนะครับ
สิบเจ็ด
ทีนี้ครับตูดนะครับใช้เสียบกับเสียบใช้ร่วมกับอะไรก็ได้นะครับ อย่างเช่น อย่างเช่นตัวตัวเสียบครับเดี๋ยวผมเอาตัวเสียบมาให้
น้องนี่นั่งนานจังหนูต้องเตรียมของให้พร้อมก่อน
มันเป็นรีวิวของ ต้องรีวิวของต้องมาสิ
เออโยนแก้น้ำตาช่วย
อันนี้ครับเสียบกับ อันนี้เสียบกับตัวชาร์จอะไรก็ได้นะครับ อย่างเช่น iPhone Vigo เสียบอันนี้ครับเสียบได้ทั้งหมดนะครับยี่ห้ออะไรก็ตามมาไปเสียบ อันนี้เสียบได้นะครับ มา มาดูส่วนของอันนี้กันบ้างนะครับ รีโมทบังคับ นี่ครับรีโมทบังคับไม่มีอะไรมากเหมือนกันครับ
บ้านก็เลยเดี๋ยวแต่น้ำตาไหล
ถ้า ก่อนแต่ก่อนจะเล่นได้นะครับ ต้อง ต้องเปิดตรงนี้ก่อนนะครับ ซึ่งในนี้กลวงโบเบเลยนะครับ ไม่มีไฟไม่มีฐานให้ใช้เลยนะครับ ในนี้โบเบ นะครับ วิธีวิธีเล่นก็คือสมมติมีฐาน กดตรงนี้มันจะดังปิ๊ด เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ เราต้องค่อยๆบินนะครับ เพราะไอ้ Drone ตัวนี้มันไปไวมากครับ ตอนที่มันผมยังเล่นมานะมันจะพุ่งปื๊ดเลย เพราะฉะนั้นค่อยๆนะครับ นี่ครับ โอเคนะครับ จบการอะไรกับการรีวิวแค่นี้ครับ สวัสดีครับ
ข้ามคืนนะคะ